สวัสดีค่ะ พบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝ้ายจะมาแนะนำนะคะ วิธีการดูแลนะคะสำหรับคนไข้ที่ใส่สายให้อาหารนะคะ ทางจมูกนะคะเนาะอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะที่หลักๆนะคะ ก็จะมีนี่เลย สายให้อาหารนะคะ หรือที่ว่า เอ็น จี Tube นะคะ แล้วก็ syringe syringe feed นะคะ จริงๆ syringe feed อาจจะมี ห้าสิบ ซีซี แต่ว่านอกจาก syringe feed เนี่ยมันจะมี syringe สำหรับฉีดยาที่เป็น ห้าสิบ ซีซี เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราไปซื้อนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ ลูกค้าต้องดูดีๆนะคะว่าที่เราไปซื้อเราต้องการวัตถุประสงค์แบบไหนนะคะ ถ้าเป็น syringe แบบนี้นะคะ ตรงเนี้ยตรงจุกตรงเนี้ยมันจะเล็กๆนะคะ อันเนี้ยเขาเอาไว้ฉีดยานะคะ ไว้ฉีดยานะ feed อาหารไม่ได้นะคะ เราจะสังเกตว่าตรงเนี้ยมันจะเล็กเนี่ยมันจะเล็กนะคะ มันไม่สามารถที่จะให้อาหารไหลผ่านได้นะคะอ่ะแต่อันเนี้ยก็คือถูกต้อง อันนี้ก็คือตรงปลายเนี่ยมันจะใหญ่นะคะ ตรงเนี้ยก็คือสำหรับ syringe สำหรับ feed อาหารนะคะเนาะ เวลาไปอ่ะถ้าเราไม่ชัวร์แนะนำให้ถามพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ร้านขายเวชภัณฑ์ทางการแพทย์นะคะอ่ะการดูแลสาย เอ็น จี นะคะ ที่ใส่เข้าไปจมูกนะคะเนาะมันมีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันขออนุญาตฉีกนะอ่ะเรามาดูกันนะคะเนาะนี่อันนี้สาย เอ็น จี Tube นะคะเนาะก็จะมีขนาดบอกนะคะในถุงนะคะว่าขนาดเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นขนาด สิบหก นะคะ ส่วนสีเขียวก็จะเป็น สิบสี่ นะคะเนาะแล้วในสายเนี่ยมันก็จะมีขีดบอกนะคะ ก็คือบอก mark ไว้นะคะว่าอันนี้ สอง สาม สี่ อะไรอย่างนี้นะคะ เห็นไหมนี่นะคะอ่ะมันจะมี mark บอกนะคะ ฉะนั้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ใส่ให้ไม่ว่าจะเป็นจากโรงพยาบาลหรือที่บ้านก็ตามนะคะ ให้ดูด้วยนะคะว่าเขาอะ mark ไว้ที่เท่าไหร่นะคะ ถ้ากลัวจะไม่ได้จดไว้เลยว่า mark ที่เท่าไหร่นะคะ จดไว้เลย สองขีด สามขีด หรือ สี่ขีดให้จดไว้เลยนะคะ เผื่อมีการเลื่อนหลุดนะคะเนาะไม่เข้ากระเพาะเนี่ยก็คืออาจจะเข้าปอดได้ก็เกิดการติดเชื้อในปอดได้ก็จะเป็นภาวะแทรกซ้อนอีกอย่างหนึ่งแล้วเราก็ต้องมารักษากันอีกนะคะเนาะเนาะอันนี้หลักสำคัญนะคะสำคัญเนาะจริงๆอ่ะมันมีหลักสำคัญหลายอย่างเลยนะคะ ในการดูแลผู้ป่วยติดเตียงเยอะมากเลยเนาะแล้วก็ทุกครั้งที่ฟีดอาหารนะคะ ต้องเทสด้วยว่าสายเนี่ยมันลงถึงกระเพาะจริงๆหรือเปล่านะคะเนาะส่วนมากที่เขาแนะนำให้เทสก็คือเป็นการดูด content หรือดูดอาหารที่มันค้างในกระเพาะออกมานะคะ ถ้ามันดูดออกมาก็แปลว่ามันอยู่ในกระเพาะนะคะเนาะอ่ะวิธีการแล้วก็นี่เนาะดูดออกมานะคะ ดูดว่ามันได้เท่าถ้ามันมีออกมาเนี่ยก็แสดงว่ามันอยู่ในกระเพาะอาหารนะคะเนาะแต่ถ้ามันออกมาเยอะมากๆเนี่ยเราต้องไปดูแล้วเอ้ยมันทำไมมันค้างเยอะขนาดนี้ทำไมไม่ย่อยทั้งที่ระยะเวลามันห่างกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะคะเนาะ หลักสำคัญดู mark นะคะ ดูด content ก่อน feed ทุกครั้ง จัดท่าให้คนไข้ศีรษะสูงนะคะเนาะไม่นอนราบนะคะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสำลักเข้าปอดนะคะ เดี๋ยวติดเชื้อในปอดตามมานะคะเนาะต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะ ถ้ามีเสมหะต้องดูดเสมหะก่อนนะคะ ดูดเสมหะก่อน feed นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบมีเสมหะไอคอกคอกแล้วก็ไป feed โอ้สำลักแน่นอนเลยนะคะ แบบนั้นเนาะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังนะคะ โอเค หลักสำคัญก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม ติดตามเพจฝ้ายไว้นะคะ แล้วก็ inbox มาได้เลยสอบถามได้เลยฝ้ายยินดีตอบนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ